แม่นปากเป้ปากกุ้ม
ปลา ปลาแบบปลากลม <laughs> ครบสุด งาบ <laughs> งาบก็ให้พี่น้องแซ่บๆงาบก็ให้ <laughs> สบายดี
ลุกน้อยเลย เอามาแม่กูลุกกู
สวัสดีพี่น้องปองไปบรรยากาศสองโมงหยังพี่น้องเกือบฮอดสองโมงพี่น้องเลย
ไป
ดังไฟกำลังสิกินข้าวสวยเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮามาหาปลาพี่น้องนะ
ปิงป้าจวดๆแล้วเนาะ
<laughs> กำลังสิ <laughs> ดังไฟโอ้โหเอาเกิบเลย
โอ้
ป้า
คนบ่มีเงินหักเอาเกิบ <laughs>
<laughs>
ว่าจะได้อยู่ติ
อ่ากำลังสิดังไฟนะดังไฟแล้วก็สิปิ้งปลาพี่น้อง สิสิหายปลาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเอาปลาเบิ่งพี่น้องโอ้มื้อนี้เฮาได้ปลาใหญ่เด้อพี่น้องโศกมาหน่อยนึงมื้อนี้ สิดังไฟเนาะดังไฟอ่าคักๆๆมื้อนี้ อืมนี่มาแต่สามคนพี่น้องมื้อนี้นะ มาแต่สามคน เพราะว่าอีก เพราะว่าอีกอันจูนึงก็ไปสะเบ็ดสมองมันเฮาก็สะเบ็ดสมองกันเนาะนั่นแหละ หาปูหาปลาพี่น้องหาปลาคันส้มเด้อพี่น้องกินอยู่เวียงพี่น้อง เฮากลับบ้านเกิดเมืองนอนของเฮาเองเนาะ อันนี้ดังไฟพี่น้องกับไฟซะแล้วกับไฟเฮา
เนี่ย
เออมีกับไฟแล้วก็ไปบ่มีกับไฟแล้วเกมพี่น้อง
อืม บัดนี้ก็จูดบัดนี้
ดังไฟพี่น้องเด้อ คลิปของเฮาก็คือว่าช่วงนี้ก็มีคนเบิ่งหลายพี่น้องเด้อ ช่อง YouTube ใกล้สิพันกดแล้วพี่น้องก็ ฝาก เอฟ ซี ทั้งหลายพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องหลายๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็เบิ่ง แล้วก็อย่าลืมข้ามโฆษณาพี่น้องเอออย่าอ่านลืมว่าซั่น เออห้ามข้ามโฆษณาพี่น้องเออ ห้ามข้ามโฆษณาพี่น้องเลยโฆษณาก็เบิ่งให้เฮาเด้อพี่น้องเฮาสิได้เงินพี่น้องมาเลี้ยงทีมงานเฮานี่แหละพี่น้องกลับบ้านกลับเรือนพี่น้องนั่นแหละ กลับบ้านกลับเรือนมาเลี้ยงทีมงานของเฮาเองนั่นแหละ ได้เงิน YouTube ก็ใครได้หน่อยนึงพี่น้องพอได้ตูๆไปนำกันพี่น้องนั่นแหละ อืม มีน้อยกินน้อยมีหลายก็กินหลายหน่อยนึงเด้อพี่น้องตูๆๆเด้อจะได้ซั่น <laughs>
พันใหม่ อืม ที่ปล่อยมาหู
โอเคพี่น้องในตอนนี้กำลังใส่ปลาพี่น้องซอกเก็ตปลาป้าโถใส่กันได้เลยมือเลยซอกเก็ตปลาน่ะ
บ่ลืมหาล่ะ
ลืมผ้า
เออใส่
ปลา
มือเลย
<laughs> ลืมผ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เข้าได้ปลาใหญ่เนาะมื้อนี้แม่นบ่
เฮ้เดี๋ยวไปยัง
ปลาพี่น้อง
ตัวหนึ่งสองตัว นี่ตัวหนึ่งอ่ะ
สองตัวปลา โถ
คงแห่อีเลยลูก
อีเลพี่น้องเอ้ย
มือแรงจวดกันโลด
<laughs> มื้อแรกสิจวนมื้อแรกพี่น้อง ปลาทนได้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
มือแรงคันว่าเอาตัวนี้ก้อยตัวนี้ลาบว่าซั่น
ปลา <laughs> เป็นแหละของแท้วันนี้นะ เยี่ยมพี่น้องเด้อนั่นแหละพี่น้อง
เมนูเด็ดๆเลยแหละ
คลิปแบบนี้นี่บ่ได้หาง่ายๆพี่น้องเพราะว่าบ้านเราก็เรียบตามน้ำคลองมันหาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องเด้อ นั่นแหละ คุณอยู่นี่ใส่มือแล้วซอกเก็ตป่าพี่น้องของแท้ ตูนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละหาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องเป็นวิถีชีวิตก็ว่าแม่นเนาะคลิปนี้แม่น ก็อย่าลืมพี่น้อง เอฟ ซี เด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อเนาะฝากเบิ่งคลิปยอดวิวของหลายๆพี่น้อง เพราะว่า
ปิงป้าอันปากเป็ดเด้เนาะมันบ่
เนาะพี่น้องเนาะ
เอาเยอะเด้
ปลาปลาก็มีพี่น้อง
เขียนโน
เออปลาปลาก็มีพี่น้องปลาปากแด่ปลาม่างแน่นี่ปลาม่างกับมันขนาดนี้ปลาม่างกับทรงนี้ล่ะ
อืมป่านี้มันไหนป่าออกแป้งอ่ะ
อ๋อพี่น้องสะอ่อนแต่ปลาตัวนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งอันนั้นเขาเบิ่งอยู่กองคือว่าตัวน้อยเนาะแม่นบ่
นี่
เบิ่งตัวจริงแม่
สามโลนะ
สองสามโลพี่น้องอ๋อเบิ่งหางมันพี่ มือนั่น <laughs> นี่น้อยนึงมือนะ นี่พี่น้องพอ เถอะ
ตัวนี้โลไป
หัวเลยเนาะ
หัวแท้โลไป
โอ้
ได้โดนลงไป
โอ้โลนึงโลปลายพี่น้องได้พี่น้อง
โลสามขีดนะ
ได้พี่น้องโลนึงโลปลาย ประมาณพี่น้องอันนี้เฮาซื้อน้ำก้อนมันนอกไปพี่น้องมันนอกมันไวพี่น้องมันนอกมันสิเต้นเด้อนี่สิเต้นหิมนี่นะเออ
เบิ่งใส่มีหีพอคนใส่มีหีแบบเองเริ่มใส่มีหีแบบเอง
สามีหิมได้บ่ว่านี่
กี่เลย บ่บ่หาใส่หีเลยนะ
เออ บ่ต้องใส่พี่น้องป่าธรรมศาสตร์บ่ต้องใส่เด้อ
กินแบบทันสมัยเออพอเพื่อนล้างก่อนอันนั้น ขี้ใส่
อ่ะ <laughs> เออยันเป็นฮัดเนาะเลย
เป็นฮัดได
อันนี้ยังก็กินนำกันพี่น้องให้จังได๋สนามบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาต้องสามัคคีปอดไฟลุกแห้งนำว่านี่
เออให้มันเป็นทานก่อน
ปิ้งปลาแล้วก็คักๆพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ
จริงเฮ็ดจังอยู่วะ
เออกี้ว่า
ที่กินข้าวกินน้ำนี่ก็เวลาสองโมงที่พี่น้อง
เราอีไปเก็บ อีไปเก็บผักถูก เก็บผักมาหั่นก็กิน
สองโมงประมาณนั้นสองโมงหยังพี่น้องนี่เด้อ เก็บผักเก็บมี
มันเกิด
พันนี่มื้อนี่น่ะ
ท่านไหน
ป๊าโธ่
ลูกพี่เรารวยแล้ว
พี่น้องกำลังสิปิ้งปลาพี่น้องเด้อกำลังสิปิ้งปลาเนาะนั่นนี่ ปลาม่างมันบอกปลาม่างแน่ปลาปากได้มันบอก
อืม
อ๋อพี่น้องเฮาลืมเอา
ปะปัก ปะปักก้มปะปักเป้
ลืมเอา ลืมน้ำเจียวพี่น้องอ๋อ
เออป้า
ลืมเจียวพี่น้อง
สุดยอดเนาะ
เอาแค่ว่า
เจียวหั่นป้าน่ะเนาะ
โอ้เจียวพันปลาพี่น้องใครได้เจียวพันปลามานี่ป้าเถอะกัดหูกับบ่บ่จัก
เออครับ
พิลึก
เนี่ย
พูน เกลือเฮาก็มีพี่น้องเดี๋ยวเฮาเกลือในหมกเพชรมา
ดี ไม่ต้องมัดบัดเนี่ย หาเกลือไปนัวปิงโอ้ยเฮียเฮียแล้ว
เฮียแล้วป้าเถอะ บ้านเฮาก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละพี่น้องใช้ชีวิตแบบ
นะเฮียสองได้ตัวเดียว
บ้านๆหาอยู่หากินพี่น้องนี่นะ
เนาะ โอ้ย ยังลอยอยู่บ้าใต้ก็ได้ก็ยังลอยอยู่
<laughs> เฮียกันพี่น้อง <laughs> โอ้เฮียไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ได้แนวเนี่ย
บ่ได้กินปลาแล้วพี่น้อง
เอาไม่หีมาจากกระด้างวะ
อันเดียว
อันเดียวพี่น้องเนาะ
โอ้ยตาย
เอาไปหิมอันเดียวพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดเด้อสิได้กินปลาบ่มื้อนี้นะ
การขึ้นเดียว
เออ
ตกข้าวก็ได้บัดเนี่ยป้ารู้
หาอยู่หากินพี่น้องเพราะว่า
ป้าใต้ยังลอยได้น้องงืดเลย
อืมปลาตายก็ลอยได้เพราะว่ามื้อนี้เราเอาเขามานำพี่น้องนี่
เนี่ย
เขาแดเกลือพริกนัวพี่น้องเอ้ยมากัน
นี่ครับว่า
เขานี่เฮาตั้งเอามาธรรมดาบ่เอามาหลายพี่น้องเด้อเอามาหลายก็สิกินแต่เขาได้พี่น้องป้าบ่มีคนกิน เออ เอามาธรรมดาพี่น้องนี่ โอเคพี่น้องตอนนี้กำลังผ่าเกลือมาเน้นบ่
อืมตึก
ผ่าเกลือเป็นนัว <laughs> มีเป็นนัวอีกได้นี่
เออตึก
เกลือแดเป็นนัวได้พี่น้องผ่าเกลือเป็นนัวป๊อโถอันนั้นไฟนี่ก็ ดังปั่นปั่นสิปิ้งแบเนาะ <laughs> อย่าเฮ็ดอย่าว่าพี่น้องพู้น
เออเอาเอาใกล้นะ
บ้านเราก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินเนาะ
เอา ไหม <laughs> มันสุกแล้ว
จะมี
เกี้ยวกี่กี่โมง
เอ้ย
นี่พี่น้องนี่มีปลาม่างเด้เนาะ
เอ้ย เรียบร้อยบัดนี้ค้างไปดู
ปลาปากแป้แม่นบ่
แม่นปลาเป้ปลากุ้ม
ปลา ปลาแป้ปลากลม <laughs> ครบสุด โอ้คักๆๆๆพี่น้องคักหลาย
เดี๋ยวเบิ่งเลย
โอเคเนาะปัจจุบันเนี่ยกำลังปิ้งปลาพี่น้องแต่ว่าสุกไปค้างแล้วพี่น้องปัจจุบันนี้
ปลาหือมองเนี่ย
ปลาขึ้นว่อง
ตีมอง ไล่มองนี่
ไหลมองแล้วพี่น้องเด้อพูน
มีแต่ปลาบอกปลามั่งล้วนๆเลย
แม่น รับชมรับฟังพี่น้องเป็นจั่งใด ยังบ่ยังบ่สุกเทื่อ
ยังยัง
อีกจักหน่อยพี่น้องอีกจักหน่อย
อีกจักหน่อยประมาณนั้นสามสิบนาทีอยู่นี่
จักหน่อย ปลาสิ
<laughs>
ปลาตายก่อนพี่น้องแล้วที่นี่นะ อืม
อยากเขาเนาะ
เออ
บ่บางเทื่อก็บ่ฮอด ขึ้นกับไฟนะ
ปลา ขึ้นกับไฟ
ไฟธรรมศาสตร์เนาะมันบ่มีทานเด้
หาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องโอ้ยเนาะคือว่าแหละช่วงนี้ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยน้ำคลองก็ขึ้นหลายอยู่นะน้ำคลองหั้นน่ะเป็นไดขึ้นว่าปีนี้ น้ำคลองก็แต่หาปูหาปลาก็พอได้อยู่ได้กินเนาะช่วงนี้ พอได้คมได้ขายแหน่พี่น้องบางคนก็ดุก็ได้ขายพี่เนาะบางคนบ่ดุก็คือว่าเนาะบ่ได้ขาย
เออ
หาอยู่หากินก็ เบิ่งตามธรรมชาติพี่น้อง
อ่าสู้เรือกับเนาะ
เออ
เออป๊อบ
อ่ามีใหม่เนาะ
พี่น้อง
ถ้าเราหาไม่ตัดไม่บุ้งนี่มาแม่นน่ะ
มักเดือก็มีพี่น้อง
นาต้องมานะก็อ๋อมี นักก็แม่นป่ะ
บอกไม่อัดเลย
โอเค
สุกแล้วปะเนี่ย
สุกแล้วบ่ปลาน่ะสุกแล้วบ่
แพ้สุกแล้วว่ะ
อ่าสุกแล้วก็เกียมมาเนี่ยพี่น้อง
เติมมีไปซะเขาเยอะเลยเนี่ย
เออใส่ว่าเขาใหญ่พี่น้องเกียมอยู่เกียมกินได้บ่เนี่ยป๊า
อ้าวหักกลับไปเนี่ย
ด ผักกับนี่มันยังมีผักอะไรนี่นะ
อ้าวปูดีนี่ขี้ใส่ฮะ
ผักอะไร
อันนี้หักกุ้มมาเนี่ย
ผักกุ่มพี่น้อง
อยู่ตามแคมป์คลองบ่อึด
ป๊าด พี่น้องเกียมนั่งแล้วพี่น้องเกียมนั่งกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้เออ
เอาปูนี้เต็มได้ไหมมันขี้ใส่เดี๋ยวเป็นฮัดเอาเด้
นี่ มีขี้สายพี่น้องบ่ได้พี่น้องบุญเอากำลังแต่งผ้าขาวผ้าน้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แกะสรุปบัดนี้
อุ้ย ป่าธรรมชาติของเราป่าสุกง่ายแท้ว่าป่านี่คือว่า
บ่มันไฟแห้ง
ไฟแห้งเนาะ
อ่าลาดเทิงหัวเนาะ
ปิ้งสุกหลายบ่แซ่บกิน
โอ้
เด้อ
ห่อแบบน้ำตกจังซี่นะ
เออน้ำตก <laughs> เอาเอาได้เอาได้เอาเกียม
ฮะ สิว่าได
โอ้กูเหยียบ
เลย เกียมเลย
เอ่อ
ก็เยอะว่า
พี่น้องเกียม
เขายังหน่อยเดียวนึง
เกียมกินข้าวกินน้ำพี่น้อง
เออ เอาหอยะหออุ่นห่อง
อุ่นท้องเนาะ
เกียม
เอาไหม เลย
เอาได้เอาได้เอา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 อัดก่อนกินก่อนเนาะพี่น้องกินก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้เบิ่งนึงพี่น้อง
ฮักนี่
ตั้งกล้องนั่งกินข้าวกินน้ำดีๆพี่น้อง
อี
จังได๋จังได๋แซ่บบ่เอา
จำ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนซิมก่อน คักอยู่บ่
อืมคักลอยเลย
ลอยเลยป๊า
เอ อ
ดคักบ่วันนี้ผู้นี้เนี่ยคักบ่
โอ้สุดยอด
สุดยอด <laughs> ปลาก็ปลาธรรมชาติพี่น้องเด้อกินคือว่าคักเลยพี่น้องเออคัก
มีมักเลือแกมีเอ้ย
เนี่ยป๊าด
อืม
พูน อาหารการกินของเราครบ มากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลาเนาะ
อ่าปียางใช้ปุ่นนะ
กองนี่ก็ตั้งไว้เหือพี่น้อง เออคันว่าคันว่าลมนี่ว่าเกมนี่นะเออ เออพี่น้องเออ ข้าวกินน้ำกันมา ปิ้งปลาข้างเลย ไปขอสู้กันเออฮ้อนแฮะ นี่
ตัวน้อยโหดอ่ะ
ตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยบ่เป็นหยังเนาะมันแซ่บพี่น้องแซ่บนี่นะเออนี่
เขาสิ
อ่า เออฮ้อนเนาะ อืม โอ้คักว่ะ คักเนาะ
อืม พันจะครับจริงจำเกลือ
ปลาบักเพชรนี่กะ เรื่องเพชรนี่อืม เขากินน้ำพี่น้องเขากินน้ำกัน กองตังไปเหือแล้วพี่น้องกองนะเออคำว่ามันมันตกในบ่ฮู้ <laughs> เออ
ควันไฟง่อยๆอยู่อ่ะ
<laughs>
เดือนหน่อยเนาะ
<laughs> แต่บุกโกะอะไรอ่ะ
มันก่อนง่าถึงก่อน ตั้มเลย
มันบ่เห็นเนาะ เอาแม่
นี่แหละเด้อพี่น้องเด้อการกินข้าวกินน้ำก็สมมาพาควรเนาะก็ได้ให้ครับพี่น้องเบิ่งน้อยหนึงเนาะ ก็อีกจักหน่อยก็กินข้าวแล้วก็สิไปตีเบ็ดตีหมองต่อเด้อพี่น้องหาอยู่หากินต่อเด้อพี่น้องเด้อ ฝากลืม มักอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่องคิดปากลายพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องเด้อลงคลิปใดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละ มักคลิปใดก็คอมเมนต์หลายๆพี่น้องมักคลิปแบบนี้ก็สิหาแบบนี้ให้เบิ่งเนาะ เออมักคลิปน้ำมักคลิปเลาะคลิปลิ้นกินเที่ยวก็ว่ากันไปพี่น้องเด้อ นั่นแหละกินข้าวกินน้ำพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเอา โซ่ได้เอาโซ่ได้โซ่จะคำสองคำได้ งับ <laughs> งับก็ให้พี่น้องแซ่บๆงับก็ให้ <laughs> งับ
เจียวเด้อเจียวเด้อ
<laughs> งับให้งับพี่น้อง <laughs> คักๆแซ่บๆกันพี่น้อง
เจียวเจียว
คักๆๆๆ